โอ้โห นี่ขนาดปรับลื่นแล้วนะ <laughs> มันยังกระตุกเลยครับผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะวัวแน่เลย <laughs> โอเคผม part นี้เราจะลงไปที่เหมืองกันดีกว่าครับผม เฮ้ย เฮ้ยหวัดดี โอ้โห มาถึงก็เจอ enemy เลย แสงพวกมัน spawn แล้วสิ โอเคครับผม part นี้เราจะลงเหมืองกันนะครับผม ไปตามหาแร่เพชรแร่เหล็กอะไร จริงๆคือผม <laughs> ต้องขออภัย part จริง part นี้คือผมอัดไปแล้วล่ะ part 11เนี่ย แต่ว่า ผมลืมเปิดเสียงครับผม เปิดเสียงตัวเอง <laughs> สรุปก็คือเสียงเบามากครับผม จริงแล้ว อุ๊ย โอ้โห ไอ้ creeper part ที่เราให้ผมคือ เวลผมเท่าไหร่20กว่าครับผม แล้วโดนไอ้ creeper มันสอยครับผม ก็คือตายก่อนเฉยเลย part นี้ เอ้ย ไม่ใช่ part นี้เลย part ที่ผมเจอลงไปในเหมืองครับผม แล้วก็เจอ เขาเรียกว่าจุด spawn หลายอย่างเลยนะครับผม เนี่ยผมจะโชว์ท่านผู้ชมให้ดู จุดฟาร์ม spawn จุดนี่ครับผม ซอมบี้ ถ้าใครจำได้ <laughs> แต่เราจะไม่ได้พามาดูนี่ครับผม ผมจะลงไปหาแร่ หาอะไรครับผม เนี่ยผม <laughs> part ที่แล้ว มาตรงนี้กัน หวัดดี โอ้ลาวา part ที่แล้วนี่ โอ้มันกันเหลือเกินนะผม ตายเวล เจอ spawn แมงมุมนะครับผม spawn สองทีตาย ลืมเอาแร่ไปด้วย โอ้โอ้ โอ้โอ้ยกวดกวด พานี้เราเล่นกัน เอ้ย ชิวๆ <laughs> กำลังบอกให้เล่นชิวๆเลยแม่ง ดูซิว่า โอ้โห ผม เขาบอกเลยผมดันที่ผมเจออยู่นะตอนนี้เป็นดันแบบกว้างมากครับผม มีหลายสปาวเลย แต่ผมเองก็ยังสำรวจได้ไม่หมด นะครับ มีโอ้โห มีอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมด เยอะแยะ ดี ผมเจอ spawn skele ด้วยนะประเด็น <laughs> แต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไร <coughs> เฮ้ย ไม่แมงมุม เฮ้ย หรือว่า โอ้มันฆ่ายากเลยแมงมุมตัวเล็กเนี่ยครับผม เอ้ยสปาวแมงมุมอีกแล้ว เยอะไปไหนเนี่ยดันที่ผมเจอเนี่ย ปักไฟปักไฟ ไปผมเราสำรวจเมืองกันดีกว่า สเกลข้างหน้า ไม่แน่ครับผมดันนี้อาจจะเป็นดันดีก็ได้ เอ้ยโอ้โหห่าเนี่ย โอ้เจอทอง <coughs> ตอนนี้ผม <laughs> เริ่มลนล้าแล้ว <coughs> เจอแร่เยอะมาก ผมจะไปทางไหนดี ตรงนี้ก็มืด ผมคิดว่าผมคงต้อง ฟาร์มแร่ดองแร่ไว้เยอะหน่อยครับผม จะได้เอาไปลุยนรกกัน สวัสดีทางนี้ไม่มีใครนะ มันมีความเป็นไปได้ไหมผมว่าจะมีเพชรอยู่ในเมืองร้าง <laughs> ผมหวังว่านะ อย่างน้อยขอลาปิสซะหน่อยนะเพราะว่า ลาปิสนี่สำคัญมากเลยครับผม จะ enhance ของเนี่ย ต้องใช้อย่างเยอะ ตรงนี้ตันแล้ว ตรงนี้ก็ตันนะผม เสียวตรงนี้ <laughs> บล็อก กันไว้ก่อน เกิดพอดี มีอะไรไหม มันเล่นคนเดียวมันหลอนนะผม มันหลอน สติสตังก็จะไม่มี <laughs> ดี โอ้โหมีแต่ทอง เนี่ยนะผมนี่นักขุดทองเลยนะเนี่ย สวัสดีฮะ โอเคครับผม part นี้ผมอาจจะไม่พูดอะไรมากผมเพราะว่า part ที่แล้ว <laughs> พูดไปเยอะผมแต่ว่า ตายอีกแล้วผม มันตายบ่อยไป creeper นี่ one hit kill เลยครับผม ผมนี่ตันเลย ดีตรงนี้มีอะไรไหม มีแค่ลาวา โอ้โห ดีซอมบี้ 1 2 3 4 ตายไวอยู่ครับผม โอ้โหมัน <laughs> นี่มันยิ่งกว่า Inception เฮ้ยโอ้โหซอมบี้เกาะทอง เดี๋ยวนี้เติมมาเหรอเราเนี่ย skeleton เติมอ่ะ <laughs> ใส่เกาะทองเลย ไปผมฟาร์มแร่ดีกว่า อย่างที่บอก part นี้ไม่มีอะไรมาก หาลงหาแร่ <laughs> จะเจอเพชรได้ก็จะดีมาก เราสำรวจเหมือง ดี เกาะทองเกาะทองอะ โอ้โหไม่ drop ด้วย วางไว้ผมเปลืองช่อง ดี ตรงนี้ไม่มีอะไรผม โอเค โอ้ สวัสดีฮะ ผมจะมีโอกาสเจอไอ้นี่ไหมครับผม spawn Enderman <laughs> อยากเจอมาก ตั้งแต่เล่นเกมมายังไม่เคยเจอ spawn Enderman แล้ว มันจะมีไหม โอ้โห มุมนี้ มุมนี้ที่รอคอย จุดตาย creeper ครับผม ชอบลอยเหรอ เฮ้ย โอ้โห ตกใจ jump scare เหรอเราอะ เฮ้ย เจอแล้ว lapis ต้องใช้ fortune ครับผม ขุดเยอะๆ นี่ นี่ โอ้โห ได้กี่อัน29ครับผม ผมเลือกใช้ fortune นะผม เพราะว่า fortune เนี่ยจะให้ buff ถ้าหากเราขุดได้แร่แบบเป็นของมาเลยครับผม เราจะมีโอกาสได้แร่เยอะขึ้น นั่นเอง ถามว่าดีไหมก็ดีว่าไม่มีอะไรใช้นะ <laughs> เฮ้ย นั่น จอกพวกนี้ ซอมบี้มาแต่ไกล ตรงนู้นยังไม่ได้ไปผม เฮ้ย เสียงอะไร อ๋อ ซอมบี้อ่ะ เอ้ย มีอีกทางผมยังไม่ได้ไปเนี่ย โหนแหละ ขุด ขุด เอ๊ะ ทางไหนว่า เมื่อกี้ผมลืม เนี่ยเหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปทางลาวานะผม อย่างที่บอก จะมีอะไรไหม อ๋อ เหล็ก และ บีทรูท เอ้ย น่าสนใจ โอ้ มีเห็ดด้วย โอเคครับผม ดูซ้ายดูขวาก่อน แล้วค่อย <laughs> อย่างนี้นะ ปึ๊บ ตรงนี้มาแล้ว ลงล่างแล้ว โอเค โอ้ย หลอน มันหลอนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ นั่น เอายิงโดนอีก หุ้ย โอ้โห ซอมบี้ โอ้ torch ผมก็จะหมดแล้ว สต็อก โอ้ จะไม่แกมาอยู่คนเดียว ตรงนี้ไม่มีนะผม นี่เลยจุดนี้เลยที่ผมตายเพราะ creeper เนี่ย แม่ง ข้างบนเหมือนจะไปได้หรือเปล่า มันอนาถมากผม creeper ระเบิดทีเดียวตาย เฮ้ย นี่ค้างคาวพวกนี้เนี่ย โอ้ไปทางไหนเนี่ย ทางนี้มาแล้ว ทางนี้น่าจะยังนะครับผม โห <laughs> มันเป็นการแรนดอมนั่นไงผมเจอลาวาแล้ว โอเคครับผมจะ น่าจะต้องเริ่มขุดตั้งแต่บัดนี้ ที่ โห โอ้โหยังสูง ผมจะไปยังไง อันนี้ก็มาแล้วเหรอ นี่ก็มียาโอ้ ผมจะลองเสี่ยง ดีไหม ข้างบนก็ไม่เคยไป โห <laughs> จะเสี่ยงขนาดนี้ โอ้มันจะคุ้มค่านะครับ ข้างบนมีเอ้ยเอ้ยแม่มดแม่มด เฮ้ยมันเตรียมยาแล้วมันเตรียมยาแล้ว อู้อู้ อ้าวโดนเอง อะไรของมัน <laughs> อะไรของมัน ปาพิษโดนเองเฉย 1 2 3 4 1 2 3 4เอาไม่มีอะไรนี่หว่า สรุปมันต้องลงล่างใช่ไหม เอ้ย อยากเจอเพชรแล้ว โอเค โอ้จะล่วงไหมเนี่ย อย่านะ อย่า เอ้ย เกือบ ผมต้องอุดว่ะ งั้นมันไปไม่ได้ โอเค อุดเรียบร้อย อย่าลืมปักทอสด้วย โอเคผมลงล่างมาแล้ว ผมจะเจอของดีๆหรือเปล่า เสียงมาแต่ไกล โอ้ เฮ้ยข้างล่างลาวาว่ะ บ่อลาวา โอ้โหสองที่เลย ช่องน่าจะพอมั้ง เดี๋ยวขอดูรอบๆก่อนนะผม พังพอดีเลย นี่ผมถอนหายใจ <laughs> เพราะว่า เสียวหลังอยู่นะฮะ หืม เอ๊ะ ทางนี้เหรอ อ๋อลาวานี้มันเชื่อมกับตรงนั้น โอ้เยี่ยมไปเลย เอาเลสโตนกลับบ้านด้วย นี่ อยากรู้เหมือนกันเอาไปทำไม <laughs> ในเมื่อก็ไม่ได้ใช้ เวล16แล้วผม โอเคผมจะใช้ทฤษฎีเดิมครับผม <laughs> ทฤษฎีเดิมเหมือนเดิมเลยครับผมขุดแร่ ในการหาเพชร ผมเชื่อว่า มันจะต้องมีเพชรอยู่อย่างแน่นอน ขุดไปรอบๆครับผม เจออะไรไหม ไม่เจอนะผม กลับบ้านรอบนี้ <laughs> มีแต่เหล็กครับผม คิดว่าคงต้อง ทำการปั๊มเหล็กเกิดขึ้นแล้ว ผมได้ยินเสียง โอ้โห เจอบ่อลาวารวมอ่ะ โอ้โหเจอแล้ว ขอดูครับผมกี่อัน หนึ่ง สอง โอ้โหทฤษฎีนี้ได้ผลเสมอผม <laughs> โอ้เยอะด้วย โอ้โห เจอแล้วเจอแล้ว น่าจะ5บล็อกนะผมโอเคเราจะมาดูกันว่า Fortune 1 ของเราจะ drop ได้กี่อัน7ครับผมโอ้โห มี5บล็อกแต่ drop ได้7ก็คือได้มาเพิ่มอีก2อันนะผม โอ้คุ้มอยู่ครับผม Fortune อันนี้7อันคิดว่าพอไหมผม <laughs> สำหรับการผจญภัยครั้งถัดไป อ้าวของเต็มแล้ว เฮ้ยยังมีอีกอันเหรอ โอ้ไม่เห็นนะเนี่ย โอ้8อันแล้วครับผม ตอนนี้ของผมก็เริ่มเต็มแล้ว ชูแวบ กลับมาแล้วครับ โอ้โหมืดพอดี ตอนนี้เพชรมี11อันแล้วครับผมเย่ และลาปิสอีกแพ็คหนึ่ง คุ้มค่าอยู่ครับผม โอเคเราเผาไปหมดเลย อ้าวเฮ้ย นายมาทำอะไรที่บ้านฉัน เอาเหรอเอาเหรอ โอเคผม คิดว่า part นี้จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า